เยี่ยมเนี่ยว่า
เนี่ยบอกไรโอ้โหวันเยอะ
กูจะถ่ายคลิปออกกันทู่โมบักฮะ เฮ้ยยูทูบ
เดี๋ยวไปประจานมึงในทู่มุก
นี่ละซัว นี่ละแม่มากเหมือนนี้ ฉันว่าสภาพนี่ละ บอกความเล่น มาเลย ให้เบิ้งให้เบิ้ง
จ้าตัวบอกมอดนั่นตัว
ประธานครับ
มาว่ากิน
จาก นักกีฬาฟุตบอลโรงเรียนร่องคำครับเขาพลิกผันตัวเองมาเป็นประธานโรงเรียนร่องคำครับ
ปอชื่อเท่าครับ
ฮานี่ไหม
เปิดเพลงผมปะ
<laughs> แม่งครับแต่เสาๆมันว่าทั้งประตู กล่องกล้วย เขาทายไปอ่างแม่ห้อย นะ เดี๋ยวสิว่ามาเล่นนะ อย่าสองนิ้ว นี่ก่อน หัวเสีย
สิ่งทุกอย่างที่ฉันเคยทำผิดเธอไม่โกรธ พิสูจน์ในหัวใจให้เพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งของเธอ ฉันเขียนมาจากใจ ฉันให้เธอ แค่อยากเอ่ยคำว่ารักเธอ เป็นเพลงสุดท้าย รักฉันรักเธอหมดใจ ต่อจากนี้ แม้
แม่นรถลุงเอาขวานบ่
ฉันต้องลาไป จะรักเธอห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพียงเธอ
โอ้
แม้ต้องเจ็บที่ต้องบอกลา แต่ฉันและเธอนั้นจะเคียงคู่กันฉันสัญญาแม้เวลาจะนานจะนานเท่าไรใจฉันจะอยู่ กับเธอ จะอยู่สุขทุกแม้ทุกวินาที